T ตัวแรก temperature วัดอุณหภูมิ
แซนเวลาเอ่อทำงานไปก็ต้องเอ่อแบบอะไรอย่างเงี้ย
ครับตอนนี้
ยาเสพติด ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้หน่วยงานพิจารณาดำเนินกิจกรรม กับแผนพัฒนาการศึกษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ด้านสื่อออนไลน์ก็ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนทางด้านสื่อสารด้วยเทคโนโลยีในขณะที่ถ้าเราขาดความตระหนักรู้ การวิเคราะห์ถึงความถูกต้องอย่างรอบด้าน ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการเราก็ถือว่าเป็นนโยบายผู้เข้ารับการอบรมในชุดนี้นะครับ ก็จะขอแต่งตั้งเป็นทำหน้าที่เป็นวิทยากรเรียกว่าเป็นวิทยากรร่วมในการจัดกิจกรรมที่มีการมาเติมเต็มอีกครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือที่สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดประธานคณะกรรมการการศึกษานะครับ ศึกษาธิการจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยาวชนเราเนี่ยในกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่จะเป็นผู้นำนะครับ ด้านที่เราจะต้องนำเอาเรื่องของความปลอดภัยนะครับของสื่อออนไลน์เนี่ยไปส่งต่อส่งมอบกับทีมงานเพื่อนเพื่อนน้องๆนะในโรงเรียนของท่าน หรืออาจจะส่งต่อไปถึงผู้ปกครองด้วยชุมชนด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ จากที่ได้รับทราบจากท่านดรอรพินนะครับ ท่านก็ได้ได้พูดถึงเรื่องของการชักชวนให้น้องๆไปเปิดบัญชีธนาคารอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ชักชวนให้น้องไปทำงานแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งในประเด็นของการทำงานตรงนี้ ผมก็เห็นหลากหลายมากนะในสื่อออนไลน์ตอนนี้นะครับ
ครับเรียนในระดับปริญญาตรีครับตอนนี้ครับยกมือครับมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับโซนเทคนิคเราเราจะพูดสถาบันยังไงดีอาชีวะใช่ไหมฮะมสี่หกครับโอ้ครับมาอย่างครอบคลุมนะฮะที่อยู่ในโซนอาชีวะอาชีวะนะฮะแล้วก็น้องๆที่มาจากมัธยมน้องๆสักเล็กน้อยเพราะบางท่านอาจจะค่ำคืนวันนี้อาจจะนอนดึกมานะครับเนื่องจากเตรียม
ครับก่อนอื่นก็ต้องทำการอบรมและให้คำแนะนำกับน้องๆในการใช้สื่อออนไลน์อย่างปลอดภัยว่าถ้าเราใช้ในทางที่ถูกมันก็จะเป็นประโยชน์หรือถ้าเราใช้ในทางที่ผิดก็จะเป็นในทางที่ผิดครับผมในการอบรมเป็นให้แกนนำเด็กและเยาวชนที่จะไปสานต่อในโรงเรียนต่างๆได้ครับซึ่งแกนนำเหล่านี้จะสามารถนำความรู้ไปส่งต่อน้องๆในโรงเรียนเป็นลำดับต่อไปได้ครับก็มีตัวอย่างอย่างในเช่นในเรื่องของการใช้สื่อในทางที่ผิดหรือว่าเป็นโฆษณาเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ในเรื่องของการ โฆษณาเกี่ยวกับการพนันต่างๆจะ ฝากถึงน้องๆก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งครับผมครับถ้าเราใช้สื่อในทางที่ถูกก็จะเป็นประโยชน์แก่ตัวเราตัวเราครับผมแต่พอถ้าเราใช้ในทางที่ผิดก็จะเป็นภัยอันตรายต่อสังคม ลำดับต่อไปครับ
คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าภัยจากสังคมมาในรูปแบบมากมายค่ะ ก็อยากจะมาหาความรู้เพื่อตัวเองแล้วก็จะได้ไปบอกต่อกับพี่ๆน้องๆในวิทยาลัยค่ะ หนึ่งเลยนะคะเป็นการ เอ่อเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศค่ะ แล้วก็การโกงค่ะ ก็อาจจะมีการติดต่อกับทางผู้ใหญ่ค่ะ ให้ผู้ใหญ่ได้รู้แล้วก็จะได้มาช่วยเราบอกเราเพื่อแก้ไขในจุดที่มันเป็นปัญหาค่ะ ก็จะนำไปเผยแพร่กับเพื่อนๆก่อนค่ะ แล้วก็จะได้ไปพูดคุยปรึกษากับทางคุณครู เพื่อให้คุณครูเป็นตัวกระจายไปบอกกับพี่ๆน้องๆที่อยู่ ในวิทยาลัยต่อไปค่ะ ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าการใช้สื่อก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็มีสติค่ะ